สวัสดีครับ ผม นาย Supphakit WIWEKO นะครับ นิสิตชั้นปีที่ 2 นะครับ ก็จะมา นำเสนอนะครับในหัวข้อ ในงานในวิชา กลศาสตร์ 2 นะครับ ก็หัวข้อที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่ 2 นะครับ ก็จะเกี่ยวกับ การศึกษาเกี่ยวกับ fractal ที่เรียกว่า mandelbrot set นะครับ แล้วก็ระบุว่า มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ bifurcation diagram นะครับของ สมการ logistic map อย่างไรนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพูดเกี่ยวกับ fractal กันก่อนนะครับว่า fractal นะครับมันคืออะไรนะครับ ก็ fractal นะครับก็เป็นคำที่ใช้ในเชิงวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับหมายถึงวัตถุทางเรขาคณิตที่มีคุณสมบัติคล้ายตัวเองนะครับ ก็คือดูเหมือนกันไปหมดเลยไม่ว่าเราจะ กดละเอียดขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นภาพใหญ่ขึ้นหรือ ซูมเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันคล้ายกับตัวเองมาก ๆ เลยนะครับ โดยคำว่า fractal นะครับ ก็จะถูกบัญญัติโดยนะครับเบอร์นัวนะครับ mandelbrot นะครับ ในปีคศ 1975 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารู้จักกับศาสตราจารย์ท่านนี้ก่อนนะครับเบอร์นัวเบมองเดโบสนะครับ ก็ท่านนี้นะครับเป็น ชาว โปแลนด์นะครับ เป็นนักคณิตศาสตร์เกิดที่ วอร์ซอประเทศโปแลนด์นะครับ ก็ในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับ ท่านศาสตราจารย์ที่นี้ครับมองเดโบสนะครับก็เป็น อาจารย์ศาสตราจารย์สาขาคณิตศาสตร์ที่มหาลัยเยลนะครับ แล้วท่านนี้ก็เป็นศูนย์รวมในการพัฒนาคณิตศาสตร์ fractal หนังสือของเขาคือ เรขาคณิต fractal ในธรรมชาติในปี 2523 นะครับ ให้แสดงถึงการเห็นการศักยภาพในการใช้ประโยชน์ fractal ในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็เรารู้จักไปแล้วนะครับ fractal คืออะไร แล้วก็ คนที่บัญญัตินะครับ ก็จะเจาะจงไปอีกนะครับว่า fractal มีหลายอย่างมากเลย ซึ่งผมจะหยิบมาเฉพาะ fractal ที่เป็นของ mandelbrot set นะครับ ก็จะมาอธิบายว่าอะไรคือ mandelbrot set นะครับ ก็ mandelbrot set นะครับ ก็จะเป็น เซตของจุดในระนาบเชิงซ้อนที่เรียงกันเป็น fractal ในทางคณิตศาสตร์นิยาม mandelbrot set นะครับ เป็น เซตของจำนวนเชิงซ้อน C นะครับ จำนวนเชิงซ้อน C ที่ เราให้ Z เป็น0นะครับ โดยฟังก์ชันจะเป็นฟังก์ชัน กำลังสองนะครับ ที่มีค่าจำกัดก็คือมันขอโทษก็คือมันจะไม่ลู่เข้าหาตี้นะครับ มันจะเป็นจำนวนที่ มีค่าแน่นอนนะครับ แต่ไม่ลู่เข้าหา infinity นะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายเนาะตัวนี้ครับฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับ โดยค่า c ตัวนี้นะครับ เป็นค่าของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ non-linear ที่เป็นยกกำลังสองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับที่เป็นผมจะเขียนใหม่นะ fn บวก1เท่ากับ fn กำลังสองบวก c นะครับตัวอย่างนี้นะครับ โดยเราให้ f 0นะครับเท่ากับ0นะครับ ก็ในตัวฟังก์ชันแรกก็จะสมมติเราสมมุติให้ค่า c นะครับเป็น 1 ใช่ไหมครับ แล้วไอตัวฟังก์ชันเป็น0นะครับ f 0ก็ต้องเท่ากับf 0เท่ากับ0ใช่ไหมครับ แล้วก็เท่ากับ0 f 1ก็เท่ากับ0บวก1ก็เท่ากับ1แล้วก็อันนี้เท่ากับฟังก์ชัน2นะครับวันนี้ฟังก์ชัน2เท่ากับ1บวกด้วย1นะครับ ยกกำลังแล้วก็1ยกกำลัง2นี่ยกกำลัง2แล้วก็ f 3ก็เท่ากับอันนี้เป็น2นะครับเท่ากับ2กำลัง2แล้วก็บวก1ก็จะเป็น5นะครับ ก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับหมดยังเอ่ยครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับต่อไปก็อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะครับ อะไรคือbifurcation diagram นะครับ ก็ bifurcation diagram นะครับ เป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของระบบ ตั้งแต่ในสภาวะสมดุลนะครับ จนไปถึงจุดที่จนเกิดเป็นระบบ periodic นะครับ แล้วถึงเกิดเป็น chaos นะครับ ที่มีพารามิเตอร์ที่แตกต่างกัน ก็นั่นอันนี้ก็ถึงค่า r นะครับ ก็ในตัวพาราเฟอร์ bifurcation นะครับ ที่ผมเอามาก็จะเป็นlogistic map นะครับ ที่จะเอามาอธิบายเกี่ยวกับ mandelbrot set นะครับผม ก็ถึงคำถามนะครับว่าสองฝั่งความสัมพันธ์ระหว่าง mandelbrot set กับ bifurcation diagram นะครับ มีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ก็จากรูปเดี๋ยวเนื้อหาเดี๋ยวผมจะเล่าภาพนะครับชุดของฟังก์ชันของ mandelbrot นะครับ แล้วก็ของ bifurcation diagram นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันของมันเป็นฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันยกกำลังสองเหมือนกันนะครับ เป็นฟังก์ชันยกกำลังสองนะครับ โดยฟังก์ชันของ mandelbrot set นะครับ ถูกสร้างขึ้นโดยการทำเป็นแผนที่ที่ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอีกทีนะครับ ก็ระดับค่าทุกที่ค่า c ทุกที่นะครับ เป็นค่า ระนาบเชิงเป็นระนาบเชิงซ้อนที่มีจุดเริ่มต้นเป็นศูนย์และวนซ้ำเรื่อยๆนะครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจอันนี้นะครับ ของตัว bifurcation นะครับ ก็คือเขาศึกษาเกี่ยวกับ ความ เป็นระเบียบนะครับ โดยเมื่อเราเพิ่มค่า r ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่าค่า r น้อยๆนะครับ ก็จะเป็นระเบียบนะครับ แต่เมื่อ r มากขึ้น เมื่อ r ประมาณ 3 และถึง3 4 นะครับ มันก็จะมีความเป็น chaos มากขึ้นนะครับ แล้ว bifurcation นะครับ เราสามารถสังเกตได้ว่า เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่มีลักษณะการสั่นทำให้เราเข้าไปสู่แผนที่โลจิสติก ได้นะครับ ส่วนของ mandelbrot ก็มีพฤติกรรมที่เป็นฟังก์ชันที่มีความใกล้เคียงกับ Logic Map มากนะครับ เมื่อเดี๋ยวผม แล้วเมื่อสำรวจนะครับ ภาพ สำรวจภาพจากขวามือนะครับ จากขวามือนี่นะครับผมว่านะจากขวามือไปซ้ายมือนะครับ สิ่งที่สังเกตได้คือความซับซ้อนของ ตัว เส้นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ มีการแตกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าค่า r มีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งศึกษาเกี่ยวกับ ค่า เมื่อ r เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีการเป็นของ chaos มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ อันนี้คู่นะครับ ผมกดผิด กดเป็นลบเฉย สักครู่นะครับ แกนนี้นะครับ เดี๋ยวผมวาดให้ดู แกนนี้ แกน x นะครับ ก็จะเป็นค่า r นะครับ แล้วก็แกน y ก็จะเป็นค่า ฟังก์ชัน x n บวก1นะครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกันมากเลย ซึ่งผมดูจากภาพนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยครับ มันเท่ากับตรงนี้ นะครับ มีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็อันนี้มีการแตกตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีความเป็น chaos มากขึ้นตรงนี้นะครับ จะเห็นไหมเนี่ย สักครู่นะครับผมดูให้ ก็ จากความสัมพันธ์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ซึ่งเราสามารถเอามา เปรียบเทียบ ได้เลยนะครับว่า จุดไหนที่มีความเป็น non linear น้อยๆนะครับ ที่เราสามารถทำนายได้นะครับ กับจุดที่เป็นเริ่มจะเป็น chaos นะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงกับ bifurcation diagram นะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับว่ามัน ตัวของ mandelbrot นะครับ ก็จะสอดคล้องกับ bifurcation diagram นะครับ ก็สำหรับ การนำเสนอครั้งนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ